นำร่องโครงการตำรวจซาเล้ง สถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์ออกตามพระบิณฑบาตและบริการช่วยเหลือประชาชน เมื่อเวลา 06.00 น. วันที่ 22 กรกฎาคม 2565 พันตำรวจเอกสมเกษม จารักษ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์กล่าวว่าได้ทำโครงการนำร่องตำรวจซาเล้งสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์ออกตามพระบิณฑบาตและบริการช่วยเหลือประชาชนในกรณีที่ให้ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์นำร่องนำตำรวจปั่นรถซาเล้งหรือสามล้อแดงออกตามพระบิณฑบาตและบริการช่วยเหลือประชาชน ซึ่งวันนี้เป็นการนำร่องโครงการเป็นวันแรก คือวัดท่าถนนอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมอบหมายให้พันตำรวจโทสุชาติขวัญใจ รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์และพันตำรวจตรีสันธิติยศทองก้อนสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนำรถซาเล้งหรือสามล้อแดงออกตามพระบิณฑบาตและบริการช่วยเหลือประชาชนพร้อมยังอำนวยความสะดวกด้านการจราจรตามแยกต่างๆให้กับโรงเรียนและประชาชนในเขตเทศบาลเมืองในการเร่งด่วนอีกด้วย นอกจากการออกตามพระบิณฑบาตแล้วยังมีการบริการช่วยเหลือประชาชนขนของและตักเตือนจับกุมผู้วางของบนทางเท้าที่กีดขวางการจราจรสำหรับประชาชนที่ต้องการให้ตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์ไปช่วยเหลือในทุกๆด้าน สามารถติดต่อหรือแจ้งผ่านทางศูนย์วิทยุ 191 หรือ Facebook สถานีตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์โทร 055-411-038 และ 055-479-701 หรือ LINE สภ.เมืองอุตรดิตถ์นายประสิทธิ์พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน